หลังจากนะคะที่เก็บผลมะเดื่ออุทุมพรมาแล้วนะคะ จุ๋มจะเอามาอบไว้ในกระสอบให้มันสุกเหมือนกันก่อนนะคะ 100% นะคะ รุ่นนี้ไม่เรียกร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มแบบจะเละๆนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายเวลาเราเอาไปเหยียบกับขุยมะพร้าวนะคะอ่ะอันนี้จุ๋มจะเหยียบกับขุยมะพร้าวนะคะ ก็ยังมีลูกแข็งอยู่นะคะ บางลูกก็แบบโอ้โหแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ แบบนี้มันจะเหยียบง่ายนะคะ แล้วก็มันจะไม่เป็นชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเหยียบกับขุยมะพร้าวกันนะคะ ก่อนที่จะเอาไปเพาะนะคะ มันจะง่ายนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบ ขุยมะพร้าวแกบหรือว่าเป็นทรายได้นะคะ แต่พอดีจุ๋มชอบเป็นขุยมะพร้าวมากกว่านะคะ มันรักษาความชื้นด้วยนะคะ ได้ผลสดๆมาแบบนี้ปุ๊บแล้วเราเหยียบแล้วไปหว่านเนี่ย อัตราการงอกแบบเยอะมากนะคะ เนี่ยถึงบอกว่าไม่มีใครทานนะคะ ผลสุกเพราะว่าแมลงหวี่แมลงวันซูมใกล้ๆมันจะมีเป็นหนอนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอ่อนของแมลงหวี่หรือเปล่านะคะ น่าจะใช่แหละนะคะ เนี่ยมันจะเข้าไปวางไข่นะคะ แมลงหวี่มันจะเข้าไปวางไข่ในผลนะคะ พอปล่อยไว้นานๆมันก็จะออกมาเป็นหนอนนะคะ ฉะนั้นถ้าเรากินนะไม่รู้ไปกินไข่แมลงวงแมลงหวี่หรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่มีใครเอาไปกินนะคะ และอีกอย่างรสชาติเขาก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ไม่อร่อยเลยแหละนะคะ <laughs> ไม่อร่อยเลย นี่นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะ เนี่ยอันดับแรกก็จะเอาขุยมะพร้าวลงก่อนนะคะ ก็คือทำเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็จะเหยียบแบบขยี้ขยี้เลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำหนักอันน้อยนิดของเรานะคะทำประโยชน์
น้อยจริงป่ะ
น้อยนิด ไม่รู้น้อยน้อยหรือว่าเหลือน้อยนะคะอ่ะคุณพ่อพ่อเทลงเลยนะนี่นะคะ ไม่ต้องหมดนะพ่อสักครึ่งหนึ่งนี่นะคะหนูก็จะเทแบบนี้เลยนะคะ ขยับไปนู่นนะพ่อโอเค นี่นะคะเราก็จะเกลี่ยนะคะ ให้มันไอ้นี่อ่ะแล้วก็จะเหยียบนะคะ เหยียบเหมือนเขาทำไอ้นี่เลยนะคะเนี่ยเราก็จะเหยียบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเหยียบเพื่อให้เขาแตกเพื่อให้เมล็ดเขาน่ะ เมล็ดเขาจะเล็กมากๆนะคะ เล็กกว่าเม็ดผักกาดอีกนะคะเล็กกว่าเม็ดผักกาดสีขาวๆนะคะเนี่ยเราก็จะเหยียบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเหยียบเหยียบเหยียบเพื่อที่จะให้เม็ดขาวๆเนี่ยอันนี้จุ๋มเอาให้ดู เนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนี่ยคือเม็ดขาวๆเล็กๆเนี่ยนะคะ ไม่ใช่อันดำๆนะไม่ใช่อันดำๆนะคะ อันขาวๆเล็กๆเนี่ยนะคะ เล็กกว่าเม็ดผักกาดอีกนะคะ นี่นะคะ ก็จะเหยียบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เอาไปหว่านลงแปลงได้เลยนะคะ พี่ๆเชื่อไหมว่าถ้างอกทุกเม็ดนะ จุ๋มว่าหลายแสนอยู่นะคะ หลายแสนอยู่นะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาดู
มันก็จะมี
มะเดื่อ
ปนหลายอย่างนะคะ ส่วนเปลือกเขาเนี่ยมันก็จะเป็นพวก
ค่ะพี่
มันก็จุ๋มเคยชิมนะ สมัยยังเด็กมันจะออกรสชาติหวานนิดๆติดเปรี้ยวแล้วก็จืดๆนะคะ จะประมาณนั้นนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ เก็บใส่กระสอบไว้นะคะ แล้วก็เอาไปหว่านได้เลยนะคะทำสดๆแบบนี้แล้วหว่านเลยจะยิ่งดีนะคะ มันจะงอกดีอัตราการงอกก็สูงนะคะ